อย่าเคลียร์ บอกว่าอย่าเคลียร์
ต้องกินผักนะต้องกินผัก ต้องกินผักนะต้องกินผัก
ขอเชิญร่วมงาน สินค้าเกษตรปลอดภัย
นะแครอทแตงกวาและบรอกโคลี
พืชผักปลอดภัย ผักอินทรีย์ของดีตามรอยวิถีคนเมืองลำพูน
ตำลึง ผักชี
พบกับการแสดงและจัดจำหน่ายพืชผักปลอดภัย
กินผักมีวิตามินใครก็ชอบกินประโยชน์มากมีปลอดโรคผิวสวยลดพุง
สินค้าเกษตรปลอดภัย ไม้เศรษฐกิจสมุนไพร และของดีประจำจังหวัดลำพูน
มากินผักกันเถอะนะ สุขภาพดี
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ณ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ดำเนินงานโดย จังหวัดลำพูน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูน เทศบาลเมืองลำพูน อำนวยการโดย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำพูน
จะไปไหนอ่ะ
ไปกินผัก